คนที่คุณคิดถึงเขารู้สึกกับคุณยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน10ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 3เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน 3ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม 1ดาบ พลังงานของคนธาตุลม แล้วก็4ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟ มาครบทั้ง4ธาตุนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน รักใครรักจริงมากๆ มีความมั่นคงในจิตใจแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทจริงใจกับความรักจนถึงที่สุดนะคะ 3ดาบที่ขึ้นมาน่าจะมีเรื่องที่ผิดหวังเสียใจนะคะ อยากพูดคุยอยากปรับใจรอคอยที่จะปรับความสัมพันธ์ ปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า พลังงานของคุณพร้อมที่จะแก้ไขปัญหา พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ขอแค่ได้พูดคุย ขอแค่ได้ปรับใจกันนะคะ แม้ว่าจะผิดหวัง แม้ว่าจะเคยมีน้ำตา พลังงานของคุณ พร้อมให้อภัย พร้อมให้โอกาส หากว่าสำนึกผิด รู้สึกผิดแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่คุณคิดถึงเขาจะเป็นใครนะคะ8ดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ ราศีสิงห์นะคะที่ขึ้นมา เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถเนาะ เป็นคนที่สามารถจัดการปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี เป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆนะคะ หน้าที่การงานความรับผิดชอบสามารถตัดสินใจได้โดยเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าหากเป็นความรู้สึกความรักความสัมพันธ์คนนี้จะเป็นคนที่หวั่นไหวเซนซิทีฟไม่แน่ใจไม่มั่นคง มีความกลัว มีความว้าวุ่นกังวลใจ แล้วก็ติดกับปัญหาอุปสรรคด้วยนะคะ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้ หัวใจอาจจะไม่มั่นคงเท่ากับคุณนะคะ พลังงานของคุณมีความมั่นคง จิตใจหนักแน่นมั่นคง แล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆ รักใครก็คือรักจริง พลังงานของเขาที่ขึ้นมาทั้ง The High Priestess แล้วก็ The Moon มีความกลัว มีความไม่กล้านะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่พลังงานของมือที่3 แต่ว่าเป็นพลังงานของความกลัว กลัวที่จะรัก กลัวว่าจะรักได้ไม่ดี หรือว่าอยากให้ตัวเองมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากกว่านี้ก่อน มีความกลัว มีความไม่กล้า มีความว้าวุ่นใจ มีความประหม่า คิดมาก เหมือนกับติดอยู่กับกับดัก ติดอยู่กับความกลัวที่มีอยู่ภายในใจ ไม่สามารถจะหลุดพ้นจากพันธนาการความเป็นกังวลที่มีอยู่ภายในใจนะคะ รู้สึกเหมือนไม่คู่ควร ไม่เหมาะสม ไม่ดีพอสำหรับคุณเลยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาทั้ง The Moon เนาะ มองไม่เห็นอนาคต มีความกลัว กลัวไปหมด กลัวแบบคิดมาก คิดเยอะ คิดไปเองแล้วคิดไม่บอกด้วยนะคะ The High Priestess ก็เป็นความหวั่นไหวนะคะ สวิงไปมา เดี๋ยวรัก เดี๋ยวกลัว เดี๋ยวกลัว เดี๋ยวรัก แล้วก็แปดดาบนะคะ ก็คือพันธนาการตัวเองไว้กับวงล้อมของปัญหาที่ตัวเองสร้างขึ้นมากับความกลัวความเครียดที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ก็เลยเหมือนกับหาทางออกไม่ได้ไปต่อไม่ได้ทั้งๆที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาน่าจะเป็นคนที่คบที่คุยกันนะคะ พลังงานของคุณคือรักเต็มที่นะคะ ไม่ได้คำนึงถึงความเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ขอแค่มีความรักให้คุณอย่างจริงใจ คุณก็พร้อมที่จะต่อสู้ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง พลังงานของเขาอาจจะติด perfect นิดนึง จะต้องมีความเหมาะสม มีความคู่ควรกับคุณ แล้วพลังงานที่ขึ้นมาอาจจะรู้สึกว่ายังเก่งไม่พอ ยังดีไม่พอที่จะคู่ควรกับคุณ ที่จะดูแลคุณ ก็เลยเหมือนกับการด้อยค่าตัวเองนะคะ มีความกลัว มีความไม่กล้าเกิดขึ้นในความคิดในความรู้สึกนะคะ เรามาดูกันว่าลึกๆแล้วนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะ ลึกๆแล้วนะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไง The Fool นะคะ ความอิสระ การมองโลกในแง่ดี การเริ่มต้นใหม่นะคะ 6 เหรียญ ให้อภัยให้โอกาส 7 ไม้ ต่อสู้ฝ่าฟันนะคะ ดิ้นรน ชัดเจนจริงใจ เด็ดขาดนะคะ ยุติธรรม 2 ไม้นะคะ เฝ้าคอยรอคอยอนาคตที่เขารอคอย อนาคตที่เขาคาดหวังให้เป็นไปนะคะ หากว่าตอนนี้ในความรักความสัมพันธ์มีปัญหามีประเด็นกันนะคะ เกิดจากตัวเขาที่มีความกลัวมีความไม่กล้านะคะ บางคู่อาจจะแค่มีการเงียบหายมีความไม่เข้าใจกัน แต่ว่าบางคู่อาจจะถึงขั้นว่าเงียบจากกันไปแล้วนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา The Fool เนาะ เหมือนกับว่าเขาอยากให้โอกาสคุณด้วยนะคะ ไม่อยากจะปิดกั้นคุณ หากว่าคุณได้พบเจอคนที่ดีกว่า คนที่ใช่กว่า คนที่เหมาะสมกว่าเขา เขาก็พร้อมที่จะปล่อยมือในขณะเดียวกันก็คือพลังงานของการอยากทำตัวเองให้เป็นคนที่ดีพอมากกว่านี้นะคะ หากว่าต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเงียบนะคะ พลังงานของเขาเหมือนเขาอยากไปทำตามความฝันของตัวเอง หรือว่าทำตัวเองให้มีความมั่นคงมากกว่านี้นะคะ ลึกๆในใจมีความผิดหวัง มีความเสียใจ รู้สึกผิดกับคุณมากๆนะคะ ทั้งรู้สึกผิดในตอนนี้ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตหากว่าเขาสามารถเป็นคนที่ดีขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้น เขาก็อยากได้รับโอกาสจากคุณนั่นเองนะคะ พยายามที่จะต่อสู้ พยายามที่จะฝ่าฟัน ไม่อยากเอาเปรียบคุณนะคะ พลังงานของความยุติธรรมนะคะ ควีนถือดาบเนาะตั้งตรงเลยนะคะ จะต้องไม่เอาเปรียบคุณ ไม่อยากเอาเปรียบคุณ จะต้องมีความเสมอภาคนะคะ พลังงานของคนคนนี้อาจจะคิดมากคิดเยอะ คิดเกินไป เอาเหตุผลเป็นที่ตั้งมากกว่าความรู้สึกกับอารมณ์นะคะ แต่ว่าพลังงานของเขาก็คือเขาอยากขอโทษคุณในตอนนี้ หากว่าเขาทำร้ายหัวใจคุณทำให้คุณผิดหวังในตัวเขานะคะ เขาจะต่อสู้ เขาจะฝ่าฟัน แล้วเขาจะคืนความรัก คืนความยุติธรรมให้กับคุณ หากว่าวันหนึ่งนะคะที่สถานการณ์ดีขึ้น ความมั่นคงของเขาดีขึ้น เขาก็จะกลับมาหาคุณมาขอโอกาสจากคุณอีก ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีใครนะคะ แต่หากว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ยังคบกันอยู่ ยังคุยกันอยู่นะคะ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง เขารู้สึกไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับคุณบ้างในบางครั้งนะคะ พลังงานของเขาก็คือขอเวลาอีกหน่อยให้เขาได้ปรับปรุงให้เขาได้ทำตัวเองให้มีความมั่นคงมากกว่านี้ เขากำลังต่อสู้กำลังฝ่าฟัน เขาไม่ได้อยากจะเอาเปรียบคุณนะคะ แต่ว่าพื้นฐานของความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือเขารักคุณมากๆ เขาอยากดูแล เขาอยากปกป้องคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าความรักของคุณตอนนี้จะมีความไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีการเงียบหายจากกันไป พลังงานของคนคนนี้หวังดีกับคุณเสมอ ไม่เคยคิดที่จะเอาเปรียบความรักของคุณเลยนั่นเองนะคะ